เพราะฉะนั้นอย่าบังคับกันเรื่องนี้นะครับ บอกให้มันตายไปเองไม่ฉีดก็ให้มันตายไปอย่างลุงเนี่ยให้มันตายไปเองตายแบบธรรมชาติเนี่ย ใช่ไหมฮะ ยังดีกว่ากระเสือกกระสนไปหาที่ตาย ตายแบบธรรมชาติ เขาบอกว่าโควิดโควิดโอเคไว้ยังดีกว่ากระเสือกกระสนไปหาที่ตายคือฉีดก็ไปหาที่ตายเข้าใจไหมงงไหมภาษาลุงเข้าใจไหม ฟังทันไหมเนี่ยอย่ากระเสือกกระสนไปหาที่ตายเลยพี่ดีไหม อนาคตเราไม่รู้แต่ประเมินได้ไหม ประมวลได้ไหมครับ อีกครั้งหนึ่งนะฮะประเทศที่เขามีประชากรล้นเหลือมากมายเขาต้องการที่จะลดประชากรของเขาก็โดยวิธีอย่างที่ว่านี่เป็นไปได้ไหม คือไม่ต้องให้มันเกิดอีกคือเป็นหมันแม่งหมดเลยทั้งหญิงและชายอย่างนี้เป็นต้นหรืออีกอย่างหนึ่งให้มันตายไปธรรมชาติสักวันหนึ่งมันก็เดินเดินไปอ่อนขาขาอ่อนตาย เมื่อเวลาขาอ่อนตายมันก็การกินการอยู่มันก็ลดน้อยลงใช่ไหมครับ